Happy birthday to you. Happy birthday to you.
อิงแพทองธารชินวัตรโพสต์ทักษิณประกาศกลับไทย สิบ สิงหาคมลงสนามบินดอนเมืองตรงกับวันเกิดพ่อ เจ็ดสิบสี่ ปี เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม หกหก นางสาวแพทองธารชินวัตร แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทย โพสต์ ไอ จี พร้อมนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี เนื่องในวันเกิดและระบุว่า ยี่สิบหก กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันสำคัญของลูกเสมอ แต่ปีนี้ลูกยังไม่อยากเชื่อตัวเอง ในสิ่งที่ลูกกำลังจะพิมพ์ พ่อจะกลับมาแล้ววันที่ สิบ สิงหาคมนี้ที่สนามบินดอนเมือง วันเกิดที่ต่างประเทศของพ่อลูกพลาดไปแค่สองครั้ง ถ้ารวมครั้งปีนี้คือครั้งที่สาม พร้อมเตรียมหลายอย่างที่เมืองไทย ใจของลูกและทุกคนในครอบครัวเราหนักอึ้ง ทั้งดีใจทั้งเป็นห่วง แต่ก็เคารพการตัดสินใจของพ่อเสมอ ลูกขอให้บุญรักษานะคะ ให้พ่อของลูกแข็งแรงปลอดภัย ได้มาส่งหลานๆไปโรงเรียนบ่อยๆ เหมือนที่พ่อตั้งใจไว้ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายใจดีกับพ่อของลูกเหมือนที่พ่อใจดีกับทุกคนเสมอ รักพ่อที่สุดในโลก สำหรับพี่น้องที่อ่านมาถึงตรงนี้ คุณพ่อเป็นคนไทยคนหนึ่ง เป็นนายกที่ถูกพูดถึงว่ามีผลงานมากที่สุด และประสบชะตากรรม ถูกกระทำแสนสาหัส การตัดสินใจกลับบ้านครั้งนี้ เป็นสิ่งที่คุณพ่อพูดอย่างจริงจังต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แม้จะอยู่บนพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ และในฐานะคนไทยคนหนึ่งแต่คำนึงถึงอย่างที่สุดต่อความสบายใจและความกังวลห่วงใยของทุกคนค่ะ แฮชแท็ก เจ็ดสิบสี่ years young แฮชแท็ก Tony Woodsome ขณะเดียวกันก็ได้มีคนเข้าไปกดหัวใจหลายหมื่นดวงผ่าน ไอ จี ของคุณอิงแพทองธาร แล้วก็มีคอมเมนต์มากกว่าพันคอมเมนต์ที่ร่วมแสดงความคิดเห็น ไม่ว่าจะเป็นขอไปรับท่านนายกทักษิณด้วยค่ะข่าวดีที่สุดของประเทศไทย นางแบกเกียมรอหน้าเกตค่ะ Happy Birthday Mister Tony กราบสุขสันต์วันเกิดท่านนายกรัฐมนตรีในดวงใจค่ะ ขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงค่ะ เฝ้ารอท่านกลับมานะคะ ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ จะรอต้อนรับท่านอดีตนายกกลับบ้านค่ะสุขสันต์วันเกิดนะคะท่านทักษิณ สุขภาพแข็งแรง คุณตาจอมแข็งแกร่งของหลานๆกลับมาแล้ว สุขสันต์วันเกิดท่านนายกทักษิณ นายกรัฐมนตรีในดวงใจที่พวกเราเคารพรักค่ะ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรง มีความสุข มีรอยยิ้มในทุกวันนะคะ รอรับท่านกลับบ้านค่ะ Happy Birthday ท่านนายกในดวงใจ นางแบกเพื่อไทยพร้อมไปรับท่านอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรที่สนามบินดอนเมือง สิบ สิงหาคม ตื่นเต้นตื่นเต้นคุณพ่อจะกลับบ้านแล้ว Happy Birthday ค่ะ นายกในดวงใจ ยินดีต้อนรับกลับสู่แผ่นดินไทยนะคะ น้ำตาไหลดีใจมากค่ะ รักครอบครัวทักษิณ รักท่านนายกค่ะ นี่ก็เป็นเพียงแค่คอมเมนต์บางส่วนสำหรับคนที่ชื่นชอบครอบครัวชินวัตร แล้วก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นผ่าน ไอ จี ของคุณอิงแพทองธารชินวัตร ด้านครอบครัวเพื่อไทยจังหวัดอุบลราชธานี อำนาจเจริญ ยโสธร ได้จัดกิจกรรม Happy Birthday สุขสันต์วันเกิดลุงโทนี่ เจ็ดสิบสี่ ปี โดยมีประชาชนในพื้นที่ สส และอดีต สส พรรคเพื่อไทยร่วมกิจกรรม อาทินายเกรียงกันตินัน สส บัญชีรายชื่อ นายสมคิดเชื้อคง อดีต สส อุบลราชธานี ซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคัก มีการถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์จำนวน เก้า รูป เพื่อทำบุญเนื่องในวันคล้ายวันเกิดให้กับนายทักษิณโดยนายทักษิณได้วิดีโอคอลมาพูดคุยกับผู้ร่วมงานมีเนื้อหาสรุปว่าขอบคุณทุกคนที่จัดงานให้ขอให้ทุกคนโชคดีและเราจะได้พบกันอย่างใกล้ชิดเมื่อผมกลับประเทศไทย ซึ่งคงอีกไม่กี่วันก็จะได้กลับความจริงอยากกลับเร็วที่สุดแต่บังเอิญติดวันหยุดหลายวัน ทางทีมข่าวมติชนทีวี ขอร่วมอวยพรวันเกิดในปีนี้ด้วยนะคะ Happy Birthday ค่ะ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวี โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ